ดีจ้าฉัน รายงานข่าว
เอาไม่เล่าแล้วเหรอ
รายงานข่าวสาวปอพานก็มีเรื่องเล่ามากมายนะวันนี้ แต่ว่า เออ ฉันจะไปไหนเนี่ยดูดูดูฉันดู มีทั้งอูคูเลเล่แล้วมีทั้งคนคนด้วยมีคนด้วยนะนี่
คือหนูอ่ะนัดพี่ก่อนแล้วคราวนี้
ฮะฮะ อ่ะ อ่ะฮะ
โอเค
เอออ่ะโอเค ทีนี้เพื่อน
คนอื่นไม่นัดก่อนก็ช่วยไม่ได้นะ
เพื่อน เพื่อนก็บอกว่า เนี่ย ลงรถตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็ไปที่ทำงานที่หนึ่งอะไรเงี้ยเรา บอกพี่เอาไว้ก่อนเผื่อพี่จะมาดักหนูมาสั่น
เผื่อจะได้รู้
จ้ารู้แล้วรู้แล้ว
แต่ตอนนี้ก็มีพี่คนเดียวที่รู้ที่สุด
ใช่
คนอื่นก็ไม่รู้คือมันเป็นความลับ
ฉันน่ะรู้ความลับเขาเมื่อแต่ตอนนี้เขาก็รู้ความลับฉันเมื่อคือกันเด้อตอนนี้
ถ้าพี่มี
เพราะ
พี่มีความลับเลยเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้เรา เราต่างมีความลับที่
พี่อยากเอามาทางหนูมากเอาข้างๆอ่ะสวยอยู่นะ
ใคร
หมายถึงคลิปอ่ะ ไม่ต้องเต็ม
แล้วพี่ต้องเต็มไหมนี่
แล้วแต่
โอ้
ขาเดี๋ยวค่อยไปพัก
โอเค นี่ก็คือทางเดินที่
เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยที่หนูมองไปสวยแต่ก็ภูเขา
บรร ก็เป็นบรรยากาศของ
คือเนี่ย
อีกมุมหนึ่งอีกที่หนึ่งของเยอรมนีเด้ออันนี้เขาก็ชี้นะเขาชี้ว่า
หนูจะให้ดูว่ามันสวยแต่ว่ามันอยู่กลางทุ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราเราเราไปดักตรงนี้ก่อน
เอาให้ดู เออ เอออันนี้ค่ะ อันนี้ดูดูดู วันนี้เป็นวัน วันอังคารเด้อ คุณนายเขาก็ ว่างไม่ได้ไปทำงาน เขาก็เลย เอ่อนัดเรา เราก็รอนัดเขาแหละเนาะ ดิฉันไม่มีทางที่จะนัดใครได้ก่อนหรอกค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาทำงาน ทุกคนก็มีภารกิจ ดิชีวิตของดิฉันเนี่ยเป็นชีวิตเกษียณค่ะ วัยเกษียณสำราญ
เป็นคนของเพื่อประชาชน
ต้อง ต้องต้องรอ รอให้บริการเพื่อนๆจ้ะตอนนี้
แต่ตอนที่
ฮะ
ที่ที่หนูเดินทำคลิปอะที่เดินข้างหน้าพี่ไม่บอกให้หนูขาหุบเลย
ฮะ อะไรนะ
เดินไม่สวยเลยวันนั้น
ทำไหนทำไหน
ที่ที่แล้วอะ
ไปไหนกัน
ไม่รู้ที่หนูเดินข้างหน้าแล้วพี่ถ่าย
โอ๊ย มันก็ต้องไปบอกใครมันก็เป็นบุคลิกลักษณะของ ของแต่ละคนเนาะ ทำไม
อันนี้ถ่ายหนูอีกป่ะ
ฮะ
ถ่ายหนูอีกป่ะ
ไหนไหนไปทางไหน
นี่ก็เดินมาเนี่ยจะขาทำไม
ถ้าจะถ่าย ถ้าจะถ่ายคุณคุณก็ต้องมาหยุดหลังดิฉันนี่สัก หลังดิฉัน
มันไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
นี่ ฮะบอ ของฉันนั้นมันไม่ได้ อือฮึ
อ๋อเอาหน้าตัวเองคนอื่นไม่เอา
อือฮึ ทีนี้ก็เออ มัน นี่ในป่าในเขาแกเอ้ย
เนี่ยหนูเดิน
คนบ้านเขาก็ก็มาอยู่แต่ว่า แต่ว่าบ้าน
หนูเดินหนูเดินมาทำงาน
อันนี้ นี่คือเดินมาทำงานที่นี่บ้านเขานี่ นี่ที่ทำงานนี่
จ้ะที่ทำงาน
อ๋อ
อันนี้เป็นความลับห้ามบอกใคร
จ้ะ มาแล้ว
<laughs>
โอ้กู
ความลับจะเปิดเผย
กู กูนี่ขอโทษนะ
แล้วเวลาถึงแล้วหนูชี้ไม่ต้องถามว่าหลังไหนอะไรเพราะหนูจำไม่ได้
อือฮึ เอาโอเค
แค่ว่าอยู่แถวนี้พอ
อือฮึ โอ้โหเดินมาไกล
หนูยังจำ หนูยังจำไม่ได้ อันนี้คือด้านหลัง
เดินมา เดินมาเหมือน
ไม่ต้องมาไม่ต้องหันมาทางนี้ไปทางพี่ <laughs>
คนสวย คนสวยไม่ใช่ ไม่ชอบโชว์เนาะดีที่ฉันไม่สวยที่ฉันโชว์ดีแท้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ไม่ให้โชว์อะไม่อยากให้โชว์บ้าน เพราะเรากำลังจะไปเดินชนรถ
ๆโอเค
หนูว่าเขาอยู่ อยู่ตรงนู้นนะไม่ต้องหันหน้าตามหนูนะ <laughs> คือไม่อยากให้ไปดูบ้านดูช่องอะไรเขา
ไม่ได้ไปดูอยากดูใครหรอก แต่ว่าเอาดู ดูข้างหลังมา เป็นอย่างนี้เลย อ่ะ เออ
เขามีใครไม่
คือดิฉันก็เป็นผู้ช่วย เหมือนเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการยังไงไม่รู้
ร่วมมือการใคร
ผู้ในการเธอแหละ
ทำไมอ่ะ
จักแล้วอำนวยการ การไปชั้นไหน
พี่อำนวยการ <laughs> พี่จะขึ้นไป <laughs> หนูไม่รู้เหมือนกัน
เขาว่างไม่ใช่นี่
ใครว่าง
เอาแล้วเธอเข้าไปไงอ่ะ เวลาเธอมาเธอเข้าไปไง
เอ้าเขาก็ต้องอยู่บ้านดิพี่
อ้าวอยู่บ้านแล้วเธอขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เอ้า
แล้วเธอกดตรงไหนอ่ะ ไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์ของ
ไหนเธอกดตรงไหน ฮันชื่อ
พี่ก็รู้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออเอาเอา แล้วกูจะไปถามอะไรเขานักหนาเนี่ย
เออทางนี้หรือว่าจะไปทางนี้พี่ว่าอันนี้ให้พี่เลือกละ
ฮะ อันนี้อ่ะว่าไง
ทางนี้อันนี้ให้พี่เลือกคอนเทนต์
อ่ะฮะ
ไปทางนี้หรือไปทางนี้
โอ้กูจะรู้นี่กูไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ตรงนี้มันเหมือนร่มๆนะ
อืม
ลองเดินไปไหมหนูก็ยังไม่อันนี้คือหนูมาทำงานหลังนี้ใช่ป่ะ มาทำงานตรงนี้แล้วคราวนี้ว่า
เออ โอเค
คราวนี้หนูก็มองไปตรงนู้นกับตรงนี้
เออโอเค อือฮึเราก็
เอาเราไปตรงนี้ดีกว่าก็หนูก็ยังไม่เดินอันนี้มันน่าจะอยู่ในป่าเดี๋ยวเราได้ไปตะโกนแหก
อ่ะอ่ะ
แหกปากร้องเพลงกันได้
เอาก็ ก็ถือบ้างอ่ะ กูละเมื่อยมืออ่ะถือ
ไม่ไม่เอา
นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโทรศัพท์ผมได้ไป
อืม แล้วก็
เมื่อกี้เหมือนจะไม่ให้เรายุ่งนะ
เออ
แต่อันนี้จะมาให้เราถืออีก
ตอนนี้ ตอนนี้มันถึงเวลาต้องยุ่งแล้วเนาะ งึกงักงึกงักกันอยู่สองคนมาฟังนี่มันจะได้มือไม่ถือเอออย่างนี้เออ
เออคลิปพี่ตอนนั้นก็ เออถือกลางๆได้ไหม ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกัน เราต้องอยู่ด้วยกัน เออเออเออให้เห็นพี่มั่ง
ไปห่างๆหน่อย ไปริมๆอ่ะไปริมๆมันจะสวย
อยู่ใกล้
เอาจริง
อยู่ใกล้ก็ไม่ได้เลย
เอาจริงๆนะ จริงๆหนูไปดูในภาพแล้วว่าถ้าเกิดมันมาจู้
เนอะ แต่ แต่กดกดโอ้พี่จะชนพี่จะเข้าไปในพุ่มไม้แล้วนี่
มันมาจู้กองกันก็ไม่ไม่สวยนะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ที่เดินมา
เออ
ทางเนี้ยเพราะว่า เออเห็นซุ้มร่มๆหน่อยเพราะอากาศมันร้อนไงแต่พี่เห็นไหม
เห็นไม่เห็นเนี่ย
นั่นนู่นๆตรงนู้นอะที่เออ
เออ
ที่ทิวเขาเนอะเห็นไหมตรงนู้นอะมันโล่งหนูก็อยากไป ร้องรำทำเพลงตรงนู้นอยู่
อ่ะโอเคจ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะท่านพุนมาอีกแล้ว
จ้าไม่ต้องทักกันหรอก ไม่ต้องทักกันหรอก ฉันไม่ใช่หมา
ท่านหนุนท่านหุน <laughs> ท่านหุนมาอีกแล้ว
ถนน
ไปตรงไหนก็เจอแต่ท่านหุ่นเนี่ย
สนุกนะ สนุกสนุก
ท่านหุ่นโอ้โหเราวาดไปทั่วนะตอนนี้
ก็ อืม อ่ะทีนี้ก็เล่า
อุ้ยแต่ว่าพูดถึงตรงนี้หนูก็ไม่เคยเดินมานะ
เอานะมาก็เพราะว่าพอเหลือตรงนี้ไว้เพื่อจะมาเดินกับพี่ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า
ฮะ
ไม่ได้เหลือหรอก
โอ้
มันคือไม่เคยมาฮะ
มันไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะ
แต่ก็คืออยากได้บรรยากาศใหม่ๆที่ใหม่ไง
เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันมีทางเลี้ยว
เมื่อเราจะคุยกันรู้เรื่องนะวันนี้ฮะ
แต่ถ้ามันมีก็ยังไม่ได้
ฮะ
ยังไม่ได้คอแห้งไง
<chuckles> แล้วเมื่อไหร่เราเราจะต้องไฟกันนั่นเองล่ะฉัน
<chuckles>
นี่ฉันไฟเขาค่ะ
ไฟอยากไฟก็ไฟเถอะ
ไขว้ไขว้ไม่ใช่ไฟไฟ
ไฟหรือไฟแล้วคือเดี๋ยวมันมีทางแยกฮะ
ฮะฮะ ฮะ ทางแยกไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันถ้าแรกก็กะ
เห็นไหมส่งคลิปไปให้แล้วแต่ว่าตัดตัดทิ้งไปแล้ว ตัด
ตัดตัดเดี๋ยวเห็นป่ะพี่เห็นไหม
เห็นไหม
ตรงนี้บ้านเขาก็น่าอยู่นะ
อ๋อใช่แถวนี้บ้านน่าอยู่นะ
อืม
ฮัลโหล
<chuckles> แล้วเราก็จะ
บ้านแถวนี้น่าอยู่มากเลย
เออเห็นป่ะ
วิวทิวทัศน์สวย
แต่ว่ามันข้างล่างนี่มันน่าจะมีรถรถผ่านอยู่นะแต่หนูเคยขึ้นแต่สายนี้
ไม่ น่าจะเป็น น่าจะเป็นบ้านคนมีกระตังแถวเนี้ยนะ
ทีแรกเอ่อทีแรกหนูว่าจะไม่พาพี่เดินแต่มันก็ต้องเดินเพราะว่าเรามีรถไงไงเราก็มีรถขึ้นไง
อืม อือฮึ ยังไงก็วันนี้ก็ให้
วันนี้ก็จะไป
ยังวันนี้ให้เวลาคุณทั้งวันน่ะให้ทั้งบ่าย
หาสถานที่ทำคอนเทนต์ก็น่าจะที่หนูประมาณบอกแล้วเพราะว่าเราพรุ่งนี้หนูก็ทำงานได้ไม่เหนื่อยแล้วเนี่ย เอาพูดเรื่องทำงานจะเข้าเข้าไอ้นี่แกไม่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 
ไม่ต้องเข้า
ไม่ฮะ
เอาเอาแล้วแต่
ไม่ไม่ไม่หนีไม่พ้นเรื่องทำงานในประเทศต่างประเทศก็มีไปเห็นไหม
มีเปรย์ไหมไหน
ไป
เอ้าเวลาหน้าร้อนเขาก็นอนได้เนาะ มันไม่ใช่นอนได้แต่เมืองร้อนเนาะ
เขาเปิดเปิดประตูรับพี่อะ
จะเข้าบ้านไหมล่ะเข้าบ้านเธอรับเธอจะรับพี่ฮะ
มีญาติอยู่แถวนี้ป่ะ
เธอน่ะควรจะมีรู้สึกว่าเธอจะเป็นคนมีญาตินะพี่ที่นี้ไม่มีหรอก <chuckles> ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เธอมาเปิดเผยบางสิ่งบางอย่าง
คือคือทางเนี้ยมันจะเดินเลาะหมู่บ้านหรือว่ามันจะมันน่าจะมีทาง
เดินอ้อม อ้อมเอาเถอะ
แยกเข้าป่านะ
ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เราเรา เดิน
bye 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 bye
บายบายใครอ่ะ
bye bye ฉันเอง bye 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 ตัวฉันนี่แหละ
ก็ เนี่ย ก็ทำเพราะว่า
อือฮึ
เดี๋ยวเวลาหน้าอากาศเนี่ยเราก็จะได้เดินทุเดินไปมุมนู้นมุมนี้
อือฮึโรแมนติกท่ามกลางแสงแดดนั่น
เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดว่า หิมะตกเราก็ต้องไปทำคอนเทนต์ในบ้านพี่
เหรอ
ยามที่เรามีโอกาสเราก็
เออเหรอแล้ว
แต่เมื่อวานนี้ยังปวดขาเลย
โอ้โหคุณคุณคิดว่าเรายังจะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่เหรอ คุณมองหันหันกล้องไปทางหันกล้องลงไปทางนู้นที
อ่ะทำเองเลยถือเองเลยไป ถือเอง
นู่นหันกล้องไปเห็นไหม
ถือเองเลย
เห็นไหมเห็นไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขนาดไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นก็คือที่นู่นก็คือที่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 เขาบอกว่าที่จะลงไปทางนู้นนะ
อืมเอาไป
แล้วก็ที่ฝันที่เราผ่านมาอ่ะมาตรงนี้
อืม
นี่นี่ที่เราผ่านที่เราผ่านมานี่มันมามันมาตรงนี้
อืม อืมเดินไหลหนับอยู่เหมือนกัน
เดินเดินเดินตึบตับตึบตับมา
เอาไป
แล้วตอนนี้เราก็จะไป
เอาไปนำหน้าเดี๋ยวหนูจะให้พี่มาถือมั่งหนูจะได้อยู่ในกล้องด้วย
นี่
นี่ต้นอะไรเนี่ยพี่
นี่อีก
ไม่เอาละคนเอาต้นไม้ดีกว่า ไปเดิน
อะไร
เดินดิ
อะไรเบื่อกันอีกเบื่อแล้วนี่
เดิน เออเดินดีๆ เดินให้มัน
เดิน
เดินอย่างนั้นทำไมล่ะพี่มันเดินลงเขาเนี่ย
เดินถอยหลัง เดินถอยหลัง
อืม
เราจะได้เห็นหน้าพี่ว่าพี่ใส่กางเกงแบบไหนอะไรนะ
เออนะ
นะ
เขาก็เห็นอยู่ดีแหละไปเถอะ
เออเออเธอมา
นะ ไปดิ
มาพี่จะจะเปลี่ยนให้เธอเลยทีนี้
หนูเดินกันเนี่ยไม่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 ฟังเสียงนกเสียงกาหนูไป
เขาจะว่าฉัน
มันเรียกก็ปืน
แล้วจะว่าฉันไม่บอกเออ ลักษณะการเดินขาทางขา
โอ้ยหนูรู้แล้วพี่ก็ปล่อยให้หนูปล่อยไก่มาคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยหนูไม่ต้องบอกพี่พี่ไม่ต้องบอกหนูหรอก
รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
เออ
ว่าจะเดินแบบไหนใช่ไหม
ตรงนี้ก็ถ้าเสียงดังไปก็จะบ้านคนเขานะ
ตามเรื่อง
เดี๋ยวต้องไปหาหม่องหน่อง
นี่ นี่นี่คือ เราก็มาทำคอนถ้าเรามีเวลาเด้อเรามีเวลาฮะ
เห็นหนูปะ
เธอจะทำอะไรของเธอ เดี๋ยวจะว่าขาทางขาไม่ <laughs> เธอเธอเดินทำอะไรของเธอน่ะ
เรา เอาก็ทหารไง
ทหารนะ <laughs> ฉันว่าไม่ใช่ทหารหรอกทหารเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมองไปข้างหลังก่อนเด้อ
ส่ง
นู่นที่เรามาขึ้นลงเนินนิดนึง อ่ะอันนี้ลงไป
เนี่ยก็คือจะถามหารอด
ตามเขา เดี๋ยวเราลองลอง
แต่อันเนี้ย
ฮะ
แต่อันเนี้ยหนูว่ามันทะลุที่เราเอ่อที่หนูพาเดินที่ไอตรงไอเอ่อ ไอนู่นได้นะ
อือฮึ
ที่ที่ฮิตเลอร์อ่ะ มันสามารถเดินขึ้นมาตรงนี้ได้นะ
เหรอ เหรอ
เนี่ยเนี่ยทะลุกันแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเดิน
อืม
เยอะ
โอ้โหมัน
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าขากลับเราโอ้ตายแล้ว
โอ้ตาย
เราจะเดินทางนี้ไปตรงนู้นพี่จะเสี่ยงไหม
โอ้ฉัน ฉันคิดว่ามันจะใช่ไหมนี่นะ
นะ
ตอนนี้ก็
เออพี่ดูทาง
นะ ก็ดูทางข้างหลังเดินดูข้างหลังอ่ะอันนี้
ก็ แต่ว่าถ้าเราเดินไปทางนี้
ฉันหันฉันหันมาหาเขาแล้ว
เราไม่ต้องขึ้นเขาไงหนูว่าถ้าขากลับมานะ
นะ นี่นี่มันก็จะเป็นนี่เราก็จะเดินมาอีกโอ้โหเดินลงดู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 ทางดู
แป๊บนึงนะ เนี่ยเนี่ย มันจะเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยหรอก
เนี่ยเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์กันตรงนี้ดีกว่าไม่ไกล
อันนี้ อันนี้นี่นี่ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยไกลบ้านคนนะมะ
นี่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 เขาจะพาฉันชวนฉันทำอะไร
นี่ไปตรงนี้
เอาไป
เดี๋ยวเราก็กลับตรงนี้ขึ้นเขาหน่อยถ้าไปตรงนี้เดี๋ยวกลัวไกลแต่จริงๆมันมี
อือฮึ อือฮึ
มันมีมันถ้าจักรยานพูดถึงอะ จักรยานเมื่อกี้แต่ว่าพี่จะปั่นไม่ได้เพราะว่า
โอ้ยมันขึ้นเขาเพราะมันไม่ไม่มีไอแนวนั่น
เพราะว่าของ อืม
ไม่มีเอ่อแบตเตอรี่ ฉันไม่ไหวหรอก
ของหนูว่าแบตเตอรี่โอเค
จูงจักรยานก็ตายก่อนละ
แต่ตรงนี้หนูว่าเป็นไอ้นี่นะพี่เป็นเอ่อ
สวน
อืม เราเสียงดังได้อยู่
เหรอ
ได้ไหม
โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้
<coughs> ตรงนี้น่าจะดังได้เมื่อกี้บ้านคน
ก็น่าจะได้ คุณจะทำเทนอะไรนะคอนอะไร
ว่ามันก็มีร้องเพลงกับทำคลิปนั่นแหละ
เออทำตรงนี้เหรอ
มันก็จะตรงนี้นะเพราะมันร่มเย็นสุด
จักคลิปหนึ่ง ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราจะ
จริงๆแล้วอยากจะไปตรงกลางนู้นนะนะตอง
เราจะทำคลิป
แต่เราเอาตรงนี้แหละมันได้ไม่ร้อนมาก
กันอยู่ตรง ชายป่าเนี่ยเด้อ คนที่พาฉันมา
คิดว่า
อือฮึไม่คิดหรอก
คิด คิดว่าเขาคงไม่มาทำสวนมาก็เดี๋ยวชวนเขาเต้นด้วย
อือฮึ อือฮึ
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอาเลยเด้อฉันก็คงจะพอแค่นี้เนาะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดินมาในอีกที่หนึ่งที่เยอรมนีเด้อว่าจะมาทำคลิปอะไรกันนู่นคนนู้นเขาก็เตรียมการมาแล้วเอาสุขสันต์วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกันใหม่จ้า ไอกระดอกกอแดก I love you บอสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่เด้อ